5-6 บาทเออถูกเลยแถวนี้นะ
ถูกครับ
เออถูกแล้วถ้ามีลำที่ใหญ่กว่านี้อ่ะ
ถ้าลำใหญ่หลังบ้านเลยก็เขามาให้ราคาแล้วลำละ50 บาท
อ้าวแล้วแต่ความโต
และความโต
อันนี้คือถ้าเกิดเทียบกันแล้วเป็นภาษาลุงนะไผ่หางหนูเนี่ย
ใช่เป็นหางหนู
คือหัวโต หางเล็ก
ใช่
แต่นี่คือไผ่ซางหม่นเนาะที่
ครับ
อันนี้อายุเท่าไหร่
อายุ7 ปีแล้วครับ
โอ้7 ปีแล้วนะ
7 ปีได้
ทีนี้เป็นยังไงลำนี่โตพอใจไหมหรือยังไง
ลำก็โต อยากให้โตมากกว่านี้อีกแต่ว่ามันต้องลงทุนเรื่องปุ๋ย
อ๋ออันนี้ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย
ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้มัน
เป็นดินลู
ดินมันดีไหม
กรังครับ
อ๋อโดยธรรมชาติถ้าดินลูกรังมันก็คือโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่า อันนี้ปลูก7 ปีนะ อ๋อแต่ลำขนาดนี้ก็เล็มตัดได้บ้างแล้วนะ
ครับ
ที่นี่ถ้าแหล่งที่นี่นะที่บ้านที่เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเขามาซื้อขายกันเนี่ยโดยประมาณพอทราบราคาไหมถ้าเขามาซื้อนี่ลำหนึ่ง10 บาทลำหนึ่ง5 บาทอันนี้เราลุงพูดเวอร์นะมันจริงไม่ใช่หรอก
ลำหนึ่ง ครับ
โดยประมาณ
ลำอย่างนี้ก็น่าจะสักประมาณสัก5-6 บาท
นั่นน่ะนะ
ครับ
เอาลำแก่นะ
เอาแต่ลำแก่เนี่ยครับ
เราไปค้ำทุเรียน
ทำทุเรียนทำลำไย
ลำไย 5-6 บาทเออถูกเลยแถวนี้นะ
ถูกครับ
เออถูกแล้วถ้ามีลำที่ใหญ่กว่านี้อ่ะ
ถ้าลำใหญ่หลังบ้านเลยก็เขามาให้ราคาแล้วลำละ50 บาท
อ้าวแล้วแต่ความโต
และความโต
อันนี้คือถ้าเกิดเทียบกันแล้วเป็นภาษาลุงนะไผ่หางหนูเนี่ย
ใช่เป็นหางหนู
คือหัวโต หางเล็ก
ใช่
มันไม่เสมอกันนี่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ4 เมตรด้วยมั้งจะถึงไหมเนี่ย2 วานะ
ครับ
ก็5-6 บาทนะ ก็คือบางทีเราก็ตัดลุไปอะไรไปเนาะ อ๋อ
ประมาณสัก
400
15 ไร่20 ไร่นี่นะครับ
โอ้
จากนู่นไปถึงถนนเลย
โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานี่ไร่หนึ่ง4 คูณ 4ไหม
5 คูณ 5ครับ
5 คูณ 5 25 5 คูณ 5เท่าไหร่คุณ80ได้ไหม5 คูณ 5 5 คูณ 5เออนี่วิธีการคิดอ่ะแต่ลุงไม่ใช่ว่าเป็นการอะไรนะก็ขออนุญาตเป็นการแลกเปลี่ยนกันว่าถ้าเกิดระยะนี้ที่จำได้ไหมว่าใส่กี่ต้นต่อไร่ จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้วลืมแล้ว
จำไม่ได้ไม่เป็นไร5 คูณ 5 5 25เราจะคูณอย่างนี้ก่อนเวลาสมมุติว่า5 คูณ 5ใช่ไหมเท่ากับ25ทีนี้1ไร่มี 1,600 หารด้วย25เข้าไป64ต้น
ประมาณ
64ต้นนี้วิธีคิดนะครับสมมติเวอร์อีกทีอ้าวมีคนบอกว่า6 คูณ 6ล่ะ6 คูณ 6เท่ากับ36ใช่ไหมก็เอา 1,600 ตั้ง หารด้วย36เท่ากับ44แน่ นี่แหละคือให้รู้ก่อนว่า64กอต่อไร่ถ้ามี20ไร่ก็ 1,200 1,300 ประมาณนั้น
อ่าครับ
นะถ้าเอาโดยประมาณก่อนนะลุงนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้ก็หมดตรงนี้หน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โดยประมาณตีว่าประมาณ10กว่าลำ10กว่าลำเนาะ นี่โดยประมาณนะ ทีนี้มันก็จะมีลำอ่อนลำแก่อะไรนี่นะอันนี้ยังไม่เคยขายเลยใช่ไหมหรือเคยขายบ้างแล้ว
เคยขายไปบ้างแล้วเนี่ยครับ100 ฝัก
2 บาท
2 บาท2-3 บาทนี่แหละ
ลำขนาดไหนขนาดนี้ได้ไหม
ประมาณนี้แหละครับ
2 บาท
ครับประมาณ2 บาท
เขาเอาไปทำพวกเกี่ยวกับค้างถั่ว
ค้างถั่วแล้วก็ค้างผักชีไปเรื่อย
อ๋อ
ไปทำ
โอเค ลำประมาณตีว่านิ้วหนึ่ง นะตีว่านิ้วหนึ่งความยาวเขาตัดประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ เขาก็เอาเกือบสุดเลยครับ
อ๋อ
บางลำได้2 ท่อนเขาก็เอา2 ท่อน
อ้าวมันก็เลยว่าถูกแต่ว่าเราก็ได้เป็นการแต่งกอไง
อ่า
ไม่งั้นเราต้องมาสางเอง
แล้ว ลงทุนครั้งเดียวแค่ค่าต้นพันธุ์
ก็ได้ยาวไปเลย โอเคอันนี้ก็ขยายเองไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
โอเคนี่คือทีนี้มันมีแปลงที่โตกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะอันนี้เหมือนความว่าเหมือนดินดูก็ได้ครับดินลูกรังแล้วก็แล้งหน้านี้ยังดีหน่อยหน้านี้มันยังฝนเวลาหน้าแล้งแล้งใบร่วงเกลี้ยงเลยบ้าง
อ่า อ่า ร่วงหมดเลยครับหน้าแล้ง
โอเคเดี๋ยวเราตามไปดูต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ